เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าสถานที่อโคจร ก็ไม่ไปไม่ควรไป ใช่ไหมนายกไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีมาแล้วนะ แหมไอ้ตอนหนุ่มๆมันคนละเรื่องมั้ง แต่ไม่เป็นขนาดนี้
ท่านนายกคะตอนนี้คือแบบมีการโยงเรื่องสถานบันเทิงกับไทยคู่ฟ้า
เดี๋ยวจะดูว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ผิดกฎหมายหรือเปล่าการจะเอาใช้คำว่าไทยคู่ฟ้าไปโน่นไปนี่มันไม่ใช่มั้ง
ขณะเดียวกันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านักการเมืองหรือรัฐมนตรีบางท่านเองเนี่ยยังไปที่อโคจรอย่างที่ท่านพูดเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกความเชื่อมั่นหรือภาพลักษณ์กลับมา
ผมคิดว่าอันนี้มันเหตุเกิดไก่ก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไข่อะไรทำนองนี้นะ คือใครจะไปไหนมาก็รู้ตัวกันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วรัฐบาลก็ไปห้ามตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะ แล้ววันนี้ผมคิดว่ามันก็มีบทเรียนพอสมควรแล้วล่ะนะก็หยุดกันทันทีนะเพราะยังไงมันก็ต้องใครเป็นก็รักษาไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าสถานที่อโคจร เข้าใจไหม เข้าใจไหม ก็ไม่ไปไม่ควรไป ใช่ไหมนายกไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีมาแล้วนะ ที่โคจรก็ยังแทบไม่ได้ไปเลย10 กว่าปีไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยเนี่ย ไม่เคยไป แหมไอ้ตอนหนุ่มๆมันคนละเรื่องมั้งแต่ไม่เป็นขนาดนี้ เรื่องการฉีดวัคซีนเราก็จะบอกว่าเราฉีดช้าฉีดเร็วไม่ใช่ มันอยู่จำนวนวัคซีนที่เรามีอยู่นะครับหลายประเทศเดี๋ยวเขาได้มาโดยเขาไม่ต้องซื้อโดยซ้ำไป นะเป็นการง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าบริจาคมาให้ประเทศอะไรน้อยๆหรือในช่วงนั้นก็มีการ เขาเรียกอะไรล่ะขั้นตอนระยะ3ใช่ไหม ก็ส่งมาให้เขาไปฉีดทดลองไปก่อนไงเราเอาไหมล่ะแบบนั้นนะ เราก็ไม่กล้าอีกใช่ไหมเพราะเรามาตรฐานเราดีอยู่แล้วนี่นะก็ต้องคัดกรองตรงนี้ไงไม่ใช่ว่า เราฉีดช้ากว่าเขาก็วัคซีนมีเท่านี้เราฉีดไปอย่างภูเก็ตเราฉีดได้วันละ 14,000 คน ถ้าเต็มหน้าเราก็ฉีดได้ถ้าวัคซีนมันมีเราก็ ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้วัคซีนบริจาคนะจ๊ะ นะเราต้องซื้อเองทั้งหมดนั่นแหละเพราะเราเป็นประเทศรายได้ปานกลางแล้วไงค่อนข้างสูงด้วย ต้องมองบริบททั้งหมดนะเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลย ผมยินดีที่โรงพยาบาลชนจะมีเขาแสดงความจำนงมาว่าหนึ่งเขาอยากจะหาวัคซีนช่วยรัฐซึ่งรัฐก็ไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรอยู่แล้ว ก็จะว่ามีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นอยู่หลายชนิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าการนำเข้ามันจะมีปัญหาอยู่นะฮะเราต้องไปแก้ปลดล็อกตรงนี้ว่าจะทำยังไงไม่ใช่แค่เรานะจากต่างประเทศเขาด้วยนะ
สามารถที่จะลดขั้นตอนในการที่ภาคเอกชนนะคะ
คือผมก็พร้อมจะลดขั้นตอนแล้วแต่ต่างประเทศเขาไม่ลดขั้นตอนไงขั้นตอนมันมีตามมาตรฐานของมันอยู่ทั้งโลกเขาก็ทำแบบนี้ถ้าเธอไปลดตั้งโน่นแต่ปัญหาว่าเขาจะขายเราหรือเปล่า วันนี้มันแย่งวัคซีนกันอยู่ใช่ไหมล่ะซึ่งเราไม่ได้ช้าไปกว่าเขาหรอกมีปัญหาหมดอะทุกประเทศอะ
ท่านนายกคะตอนนี้คือแบบมีการโยงเรื่องสถานบันเทิงกับไทยคู่ฟ้า
เดี๋ยวจะดูว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ผิดกฎหมายหรือเปล่าผมจำเป็นต้องดูนะผมให้ฝ่ายกฎหมายเขาดูอยู่นะการจะเอาใช้คำว่าไทยคู่ฟ้าไปโน่นไปนี่มันไม่ใช่มั้ง ระวังกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ